ครับ ก็ มาฮอดวัดอัยยิการามแล้วครับ บัดนี้สิพา เอฟ ซี ไปเบิ่ง ไปขอโชคขอลาภกับ ไอ้ไข่วัดอัยยิการามครับ ครับไปเบิ่งนำกันครับ ถ้าเบิ่งแล้วครับถูกใจจังใดก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อครับ ไปครับไปเบิ่งครับ นะครับวัดอัยยิการาม มีโรงเรียนพร้อม ครับพา เอฟ ซี มาไหว้ไอ้ไข่ครับ ไอ้ไข่วัดอัยยิการาม ไหว้ไปแล้วครับ บัดนี้สิมา ขอโชคขอลาภครับไอ้ไข่ครับ ได้หาครับ อันนี้หนึ่งสี่ ครับ ขอเลขนำไอ้ไข่ก็ได้ หาหนึ่งสี่ครับ ไข่วัดอัยยิการาม ครับหลังจากกลับมาบ้านแล้วเมื่อคืนนี่ก็ ฝันแปลกๆครับฝันว่าเด็กน้อย เอาเงินมาให้แล้วก็มาถามว่า เอ้าเงินนี่ นับเบิ่งจักบาท ผมก็นับเบิ่งอีหลีครับ เป็นเงินยี่สิบสามบาทครับ ยี่สิบสามบาทเอ้า ก็อย่าลืมติดไว้ในเด้อครับ จักใบ สองสามครับ เพื่อฝันแม่นครับ ครับขอบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ ฝันก็มีแม่นแหน่บ่แม่นแหน่ครับ โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ